สวัสดีครับตาเก่งล้อโตเพชรบุรีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับล้อขอบสิบแปดนะครับสายซิ่ง อาร์ อี สามสิบ นะครับ อาร์ อี สามสิบ อ่ามาพร้อมยาง ปีสิบแปดนะครับ สองหกห้าหกสี่สิบแปด Wolverine นะครับอ่าสเปคล้อตัวนี้นะครับกว้างเก้าครึ่งนะครับ หลังสิบครึ่งข้างหน้าเก้าครึ่งหลังสิบครึ่งนะครับสวยๆเลย นะครับล้อ ไม่คดไม่ลุ่งนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวพร้อมใช้สภาพสวยๆนะครับไร้ริ้วรอย อันนี้วงที่หนึ่งนะครับ ดูครับสวยๆเลย อันนี้วงที่สองนะครับ วงที่สองนะครับ อันนี้วงที่สามนะครับล้อหลังออฟลึกๆเลยนะครับสวยๆเลย อันนี้วงที่สี่ พร้อมใช้ครับ ดูดอกยางนะครับ ยางสายซิ่งนะครับ ยางดอกหนาสวยนะครับไม่มีกินข้าง นะครับแก้มสวยๆเลย ลองดูนี่ครับ ดอกเต็มๆนะครับพร้อมใช้ พร้อมใช้ ดอกสวยๆเลยพร้อมใช้นะครับ ใครสนใจสอบถามได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด สอง สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด สอง สี่ เจ็ด สอง ตาเก่งล้อโตเพชรบุรีครับ จัดได้เลยนะครับชุดนี้ราคาเล้าๆหมื่นต้นๆเองครับผมสวัสดีครับ